ครับ
ยุบยังครับ
ยังครับยัง
ยังใช่ไหมครับผมยังอีกเหรอครับ
ใช่ครับยังครับ
ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอครับแดนนี่
จะให้ยุบอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ยังอีกเหรอครับ
ไปถามนะครับเห็นเขามา
เดี๋ยวผมจะไปหาลุงแม็กอะเดี๋ยวผมจะไปหาลุงแม็กแดนนี่จะไปด้วยไหมครับ
ถาม โอ้
ผมจะไปหาลุงแม็กอะครับ
โห
ไอ้ก็บอกว่าเอ้ยผมนู่นนี่นั่นมันมีเหตุผลตั้งเยอะครับมันไม่ใช่แค่ทางเดียวเอ้ยเดี๋ยวผมอธิบายครับไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่แบบนั้นนะ
งั้นผมก็ขอโทษด้วยครับเพราะผม
ใช่ผมว่าไม่เหมาะนะจริงๆอะ
อะแจ้งผมอะต้องการแจ้งให้แกงเข้าใจในทางเดียวกันครับ
อืมเข้าใจครับแต่คุณไม่แต่ว่าตอนนั้นถ้ามีแค่TC
พอครอบครัวที่เล่นอ่ะ
มันพอเข้าใจได้ไงแต่ว่านี่มีแก๊งครอบครัวอื่นอยู่ด้วยไง
นั่นคือ
แค่
ประเด็นคือครอบครัวสองครอบครัวเนี้ยครับมันจะสับสนครับเพราะมันเป็นแก๊งเก่ามาหมดเลยครับ
เข้าใจเข้าใจไม่ทำไมผมว่าผมแนะนำไปเฉยว่าไม่มันมีคนอื่นอยู่ด้วยไง
ก็คือแค่ใช้คำพูดไม่ถูกแค่นั้นเองครับที่แจ็คกี้เขาจะสื่ออะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็ตามนั้นเลยครับตามนั้นเลย
ครับ
ผมตั้งใจที่จะสื่อให้เก่งเขาเข้าใจอย่างเดียว
ครับพี่เดนนี่ว่าไงครับพี่
ครับ ก็ ครับแต่ผมมาขอคุยเรื่อง AirDrop
คุณหมูคุยเลย
ยุบดิ
คุยกับคุณหมูเลยครับ
ยุบดิ
อ๋อโอเคครับได้ว่าไงครับ
ยุบดิ
ก็คือตอนนี้ AirDrop ครับ
ยุบดิ
UF
ยุบดิ
ลงมาอยู่แรงโกครับ
ยุบดิรอเฮียอะไรอะยุบดิ
โอเคส่วนเรื่องผมนะผม
โอ้เมื่อวาน ไม่ได้เล่นนะฮะ
ไม่อคติกับพี่ใหญ่ผมรู้จักกับพี่ใหญ่มานาน
วันนี้จะลงมาอยู่แรงโกครับ
เออรักกันไว้เถอะครับผมว่ารักกันไว้เถอะไหนๆก็
มากๆแล้วก็ทำงานกับผมมานานมาก
เอาแสดงว่าผม
จะเปลี่ยนหัวเมืองแล้วไงเดี๋ยวหัวเมืองจะเปลี่ยนแล้วไงนะนี่
เล่นผิดใช่ไหม
ใช่ครับ
ๆครับผม
เออยุค2.0มันต้องยุคใหม่ใช่ปะล่ะ
ทำไงได้บ้างครับ
หัวเมืองมันกำลังจะรันเนี่ย
ผมจะบอกว่าผมไม่อคติแน่นอนครับผมรู้จักกับพี่ใหญ่มานานมาก
ผมไม่รู้เลยอันนี้ผมไม่รู้จริงผมไม่รู้จริง
ครับครับเดี๋ยวผมจะแจ้งแต่
จริง กำลังจะรันต่อเนี่ยผมรันให้ตลอด
ๆเราเคยทำงานด้วยกันมานานครับ
ก็คือผมจะแค่ทำ
อะ
ใช่ลองถามเขางานแต่งเขาผมยังโดนเหตุให้เขาตั้งเท่าไหร่
ทันบนไว้เฉยๆครับ เขาไม่น่าพลาดแล้วครับ
ทันบนนี้เสียอะไรครับ
ผมบ่นกับเขาเยอะนะผมบอกเลย
ไม่เสียอะไรเลยครับ ครั้งแรก
ทันบนนี้กี่รอบครับพี่สามใช่ไหม
รอบเดียวครับทันบน
เดียวครับรอบเดียวคุณอา
ครับ
หัวเมืองกำลังจะรันแล้วเดี๋ยวผมจะรันให้เนี่ย
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ครับไม่
ขอโทษจริงๆครับตอนนี้
ดีเลยครับ
ครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะประกาศเฉยๆครับ
ใครจะไปก็ผมชิวผมรันให้ต่อชิวนะนี่ฮะ
แค่มาแจ้งเฉยๆครับ เพราะว่า AirDrop มันจะ
ชิว
แบบ
ประกาศอยู่แล้วครับประกาศ
อ่า
AirDrop ทุกวันครับ
ผมเข้าใจครับแต่มันบอกว่าไงมันก็เป็นหน้าที่ทีซีที่แบบต้องยื้อแก๊ง
ครับ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
แล้วก็ถามเหตุผลพยายาม
เอาเหรอ
ขอบคุณนะครับที่มา
ทำให้เขาแบบ
เอาเหรอครับ
อยู
ครับผม
่ให้ได้มากที่สุดนั่นแหละครับเท่าที่เราจะทำได้
ครับแต่ผมขอประกาศแค่ทันบนเฉยๆครับ
โอเคครับไม่โอเคครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ครับ ครับผม
มันต้องโดนปรับเนี่ยเหรอครับ
บนครับท่านบนครับ
ครั้งแรกครับ
ทันบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
ใช่ครับ
น้ำมนต์น้ำมนต์มานี่หน่อย
อ๋อโอเคครับผม แล้วของที่ได้ไปผมก็ต้องได้ป่ะทางนั้นอะถูกไหม ต้องของมาคืนนะครับ
อืมจริงๆน่าจะต้องยึดคืน
เรียกมาเลยครับเรียกมาเลยครับผม รออยู่ครับรออยู่รออยู่
น่าจะต้องให้นายกไปยึดครับ เพราะเราไม่น่าดึงได้
แบบ
มันมีหลอกอยู่ครับให้นายกเขาไปดึงได้ ว่าเขาในลูกนั้นเขาได้อะไรไปบ้าง
ไม่ คุณโม คุณโมก็ แคปล็อกแล้วก็ให้เขายึดของตามนั้นเลยก็ได้นะ ที่เคยทำอ่ะ
อืมอืม
ก็เอาของตามนั้นให้คุณแทนคุณเจ๊กกี้แทน
สปริงมันราคาถูกไหมครับถูกลงไหม หรือมันราคาเท่าเดิมสปริง
ราคาสปริง drop ลงแล้วครับ
airdrop ไม่มีสปริงนี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้จะเอาสปริงให้เหรอครับหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับ เปล่าครับเปล่าจะซื้อทำปืนเนี่ยครับ
อ๋อราคา drop ลงแล้วครับ เอ้ยแต่ว่า drop ลงไม่เยอะหรอกประมาณ
โอ้แต่ปืนที่นี่แพงจริงแพงแบบ
ถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ถูกครับแดนนี่ถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ถูก
แพงแบบอือหือ
ดีด้วยซ้ำแก๊งใหม่ๆได้ตามทันนะผมว่าปืนมาช้ายิ่งดีเพราะว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่ครับ
ใช่ครับ
ไม่เขาไม่ปล่อยช้าขนาดนี้หรอก
จริงถ้าแบบถ้าอย่างผมเนี่ยผมเล่นคนเดียวใช่ไหม นานอะกว่าจะได้ปืนนานอยู่
ใช่ครับ
แต่ก็อยากได้แหละ
ครับ อันนี้ผมถือขนมไม่ใช่ครับขนมน้าครับรู้จักเปล่า
ไม่ค่อยชอบเสี่ยงดวงเลยแบบถ้ามันมีการันตีติดอะได้อยู่
ขนมน้าครับรู้จักไหมครับขนมน้า
อืม
ไม่มีคุณนี่ปืนบางทีกว่าจะ
โอ้โหถ้าไม่มีผมโดนตีครับแบบ
ผมมีขายนะครับสองชุดนะพร้อมขึ้นเลยนะครับผมสองเซตเลยครับ
โอ้โหชุดละประมาณเท่าไหร่ครับราคา
ผมขายเอาแบบขนมขนมแบบคุยคุยกันชิวๆชุดละ250 ล้านนะ
250
พี่ครับมีตู้ฝากตังค์ไหมพี่
ใช่ครับใช่
อะไรนะครับ
ตรงนี้มีตู้ฝากตังค์ไหมครับ
ตู้ไม่มีครับ
ไม่มีเลยครับ
ไหนเห็นพี่ตูนนะครับพี่ตูนนะครับไหนพี่ตูนนะ
ไม่มีตู้กดตังค์ พี่ตูนยังไม่มาเลยครับ
ไม่กี่โมงครับวันนั้นไม่กี่โมง
โหน่าจะเลทนิดนึงน่าจะหลังรี4 ทุ่มนะครับ
เดี๋ยวมีตรวจสอบอะไรไหมครับพวกผมเนี่ยมีไหมไม่มีใช่ไหมแก๊งผมไม่มีใช่ไหมครับมีตรวจสอบอะไรปะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อโอเคครับ
น่าจะยกเลิกไปหมดแล้วครับ
เพราะว่าโป่งครับเพราะว่าโป่งไง
มันไม่มีตู้เหรอ
เอาตู้ไปทำอะไร
ไม่ตู้กดตังค์อะ
มากดตังค์หลัง
ไม่ผมจะฝากตังค์
ไหนวะ
จริงๆตรงนี้อยากได้ตู้กดตังค์มากเลย
มีแก๊งหนึ่ง เพิ่มจุดได้เนี่ยครับ
เขาเอาไว้ข้างในอ่ะ
เพิ่มจุดได้เนี่ย
ใช่ครับ request ไปแล้วล่ะครับแต่ยังไม่เพิ่ม ขอแบบข้างหน้าตรงเนี้ย
ก็ประพฤติดีๆครับเดี๋ยวผมจะนี่ให้ประพฤติดีๆประพฤติดีๆ เดี๋ยวผมจะส่งเรื่องให้ประพฤติตัวดีครับห้ามแบ่งแยกกันก่อนอย่างแรกอะ
โอ้โห ไม่น่ามีใครแบ่งแยกหรอกครับ
สวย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 ครับ นี่ผมไม่เขามาเป็นนี่นะคุณเบิร์ดนะกับคุณแมงปอเขาเป็นเอ้ยเบิร์ดน่าเป็นคนเดียวก่อนมั้งแมงปอยังไม่มา
ครับ
เรื่องผับโดยเฉพาะผมแบ่งไว้แล้วตอนที่ผมเป็นตำรวจอะ
อืม อ๋อ
ซีผับอะ
คนนี้เหรอครับให้คนนี้ดูแลเหรอครับ
นี่เหมือนเดิมคนเดิมครับคนเดิมคนเดิม
บัดดี้ไม่รู้อยู่ไหนบัดดี้มายังเนี่ยผมบอสผมได้
เปิดให้พี่
หน้าไม่ค่อยคุ้น
เรื่องแล้ว
คนนั้น
เลยครับ
ผมได้เรื่องแล้ว
อะไรคะ
หน้าไม่
ผม
บอส
ค่อยคุ้นเลยนะ
สั่งผมว่าสั่งปั้น work กว่าเพราะมันมีค่าเท่ากัน
พี่แดนเรียกพี่บัดดี้ให้หน่อยได้ไหมคะตอนนี้เลย
มันไม่กิน polygon ด้วยแล้วก็เป็น MLO
โอเคครับ
คุณอาฮีโร่คะเห็นพี่บัดดี้ไหมเอ่ย
เป็นรูปแบบไอเนี้ยบอส
คะ
ห้องห้องใช่
อ๋อ
เห็น
ไหม
เดี๋ยว
พี่บัดดี้ไหมคะ
ถ้ามันเรียงห้องกันอะ
ตอนนี้รู้ยังไม่
เสียงอะ
อืม
เห็นค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรู้ลอง
เวลาเข้าอยู่ในห้องอะมันจะไม่ตีกันมันห้องใครห้องมันไปแหละมันจะเป็นระบบ
ดูให้นะคะ
ขอแบบ
อ๋อ
เก็บเสียง
ว่า
อ๋อโอเค
เดอะฟาส
ผมว่า work ผมว่า work มาก
โอเค
แล้วจะคิดไว้ว่าจะไปวางตรงที่โรงพยาบาลเก่า
คู่นะคะ
ทางเข้านะใช่ไหม
ใช่เป็นทั้งหมดเลยอะมีชั้นมีสองชั้น
เออมันก็ดูแบบเลี่ยงเมืองดีนะ
ใช่มันตอนนี้กำลังรอใช่ครับ
มันไม่แหลกดีนะ
มันเป็นจุดที่แบบว่ารีลอดแบบว่าคนไปขายของตรงไอ้นี่ไง
โอเค เอ้ยส่วนเรื่องอะไรเอาตังค์ไปเก็บไว้ก่อนดิ
อะไรนะอีโค 997
จะเรียกบัดดี้เหรอน้องน้องลองตะโกนดังๆหน่อยบอกว่า
เอ้ยเดี๋ยวกดเงินสดให้ไหม
เอออย่าเลือนอย่าเลือนอย่าเลือน
บัดดี้ลงหัวหน่อย
บัดดี้มารับงานหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรครับพูดดีๆหน่อยครับโหล
โดนด่าผมโดนด่าเลยครับ
เขาด่าเบิร์ประจำเลยค่ะตอนเบิร์ทำทีซีเนี่ย
บอสบอสโอนแล้วเหรอ
โอ้ไม่จริงเลยครับ
อยากจะฟ้องนะ
โอนผิดปะ
เขาด่าเบิร์ทุกวัน
นี่ไงถึงไม่ค่อยได้ไงเพราะว่าด่ากันไง
ฮะ อ๋อโดย
ไหนอะปรับครับปรับดีปรับดีครับปรับยังครับโอ้
ตอบอะไรคะ
ของก็ไม่ได้คืนนะดอกอะไรอ่ะโอ้โหอย่างเสี่ยวอ่ะ
อะไรครับเนี่ยโวยวายหึ
อ๋อรอเล่นครับหยอกหยอกหยอก มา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 เปิดประตูให้ผมหน่อยครับเอาไป แล้วเรามาไอ้นี่กันหน่อยดีกว่า มาปรับความเข้าใจกันหน่อยดีกว่า
เราไม่มีอะไรเข้าใจกันผิดนะคะ
<laughs>
จะทำอะไรคะที่นี่มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะคะ
จะไปกดกันเอ้ยจะไปกดเงินครับจะไปกดเงิน
อาจจะไปกัดกัดกัดกันอะไรคะ
จะไปกดเงินครับจะไปกดเงิน
มีเนาะ
มีครับห้องทีซีไง ผมรู้หมดอะเอาง่ายๆคือผมเก่งอะว่าอยู่ไหนอะ เฮ้ยประตูเปิดดิ เฮียกระจอก ผมขายรถแม็กลาเรนได้ไหมครับ
อืมรถอะไรคะรถประมูลเหรอ
ใช่ครับผมจะไปขอคุณแต่งงานแล้ว
ฮะ
<laughs>
ไม่ครับไม่ให้ขายเก็บไว้ใช้กับตัวเองเถอะ คุณเนี่ยเพ้อเจ้อเนาะ
แล้วยิ้มทำไมครับ
รีบหน่อยก็ดี
อะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ
ยิ้มทำไมครับผมพูดเล่นครับคุณเป็นอะไรครับ ผมแค่หยอกเล่นครับ
เขาเพราะว่ามันตลกไงคะมันก็เลยยิ้ม
เออยิ้มอะไรครับ ดูอะไรดูอะไร
997ครับ997 150ใช่ไหม
ยุบไปยังครับเดี๋ยวนี้สรุป ยุบยังครับ ฮัลโหลครับแดนนี่ยุบยังครับ นี่ผมไหม กูไปกันแล้วเนี่ยเน็ตเอ้าอะไรเฮ้ย
ยังอยู่ยัง เมื่อกี้เซิร์ฟมันพะล่มเหรอดึ๊บปึ๊บปึ๊บหมดเลย
ใช่ใช่
โอเคผมเน็ตหลุดผมหลุดไหม
โอเคเห็นละเห็นละเน็ตละเนี่ยครับ
ไม่โดดไม่โดดไม่โดด
โอเคครับ
ยุบยังครับ
ยังครับยัง
ยังใช่ไหมครับผมยังอีกเหรอครับ
ใช่ครับยังครับ
ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอครับแดนนี่
จะให้ยุบอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ยังอีกเหรอครับเออยุบเหอะนะยุบเหอะขอร้อง ยุบยังครับแดนนี่ยุบยัง
ที่
ฮัลโหลครับแดนนี่ยุบกี่โมงครับ
ครับผม
ยุบได้กี่โมงครับ
ยุบ หมายถึงยุบอะไรครับมีอูวูอะครับยุบไปแล้ว
ยุบแก๊งกี่โมงครับ อ๋อยุบแล้วเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้ว อีกแก๊งหนึ่งอะยุบยังครับ
อีกแก๊งหนึ่งแก๊งไหนครับ
กี่โมงครับยุบกี่โมง มีไหมครับมีครับ
ยังไม่ได้ติดต่อเรื่องยุบเลยครับยังครับยัง
อ๋อยังไม่ได้บอกเหรอครับเดี๋ยวเอารถผมไปตรวจสอบหน่อยไหม
เอ่อ
คันเนี้ย
โหตรวจไม่เป็นเลยครับ
ครับลุยพี่เบอร์ขอบคุณ
เอารถผมไปตรวจสอบหน่อยไหมครับ
ครับ
มีช่างไหมครับแถวนี้
ยังอีกเหรอครับแดนนี่ยังอยู่อีกเหรอครับ
ยังครับยัง
อายฟ้าอายดินหน่อยก็ได้นะครับ มีถังไหมครับแดนนี่มีถังน้ำมันไหมครับมีถังน้ำมันไหม
ถ้าเรื่องนี้ผมไม่ทราบเลยต้องลอง
มีใครพอช่วยเติมถังน้ำมันให้ผมหน่อยได้ไหมครับพอดีรถผมมันน้ำมันจะหมดช่วยหน่อยได้ไหมครับทีซี
ครับผม โอ้ตั้งแต่ผมเข้ามาผมไม่มีถังน้ำมันในตัวแล้วครับ
คุณไอฮีไอฮีครับมีถังน้ำมันไหมครับ
มีคนนี้
ก็ขอบคุณครับผมทีซีโคตรใจดีอะหล่อ
สักครู่นะคะ
ขอบคุณครับ
ไปถามนะครับเห็นเขามา
เดี๋ยวผมจะไปหาลุงแม็กอะเดี๋ยวผมจะไปหาลุงแม็กแดนนี่จะไปด้วยไหมครับ
ถาม โอ้
ผมจะไปหาลุงแม็กอะครับแดนนี่จะไปด้วยไหมครับ
โอ้โห
แดนนี่
เขาจะไม่กระทืบผมใช่ไหมครับ
ไม่หรอกครับผมคิดถึงลุงแม็กไง
อย่าปั่นผมได้ไหมถ้าผมไปจริงๆอย่าปั่นผมขอไปเรื่องเดียว
ไม่ปั่นครับไม่ปั่นเดี๋ยวให้ลุงแม็กไปหาที่แฟมหลักไงครับ
ได้ครับขออย่าจิ้นเรื่องนั้นพอครับ ไม่ไหวจริง
เรียบร้อยครับ
ผมคิดถึงลุงแม็กอะครับเพราะว่าลุงแม็กเขาคิดถึงผมไงผมเพิ่งโทรคุยกันวันก่อนไง
อืม
เขาบอกว่า
คิดถึงเหมือนกันครับ
เขาจะพาผมไปที่ไหนสักที่หนึ่งอยู่ น่าจะเป็นแฟมหลักหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ ไปกับผมไหมครับเดี๋ยวนี้ไปกับผมไหมครับ
โอ้โหน่าจะต้องถามพี่ตูนก่อนครับผมอยากไปอยู่แล้ว
โอเคครับผมเดี๋ยวชวนพี่ตูนด้วยนะครับผม
ได้
เดี๋ยวฝากชวนด้วยนะครับ
ได้ครับ
แล้วรถคันนี้นี่ สรุปว่ามันต้องมีคันเดียวในเซิร์ฟไหมครับ
R35เหรอครับ
ใช่ครับ
ไอ้ยศรถยอดแสนเหรอครับหรืออะไร
ใช่ครับมันคือรถยอดแสนอะผมว่าผมก็คิดว่ามันก็ถูกนะอันเนี้ย
รถยอดแสนใช่ไหมนี่รถยอดแสน
อ๋อ ผมไม่แน่น่าจะมีหลายคันอยู่นะครับคันนี้
ใช่ครับ แต่ว่าผมไม่ได้เสกมานะครับ
โอ้โห
เชื่อผมไหมว่าผมไม่ได้เสกมา
ผม เชื่อครับเชื่อ
โอเคครับขอบคุณครับที่เชื่อกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขับชิวๆนะครับ รถชิวๆขอบคุณครับผม
ได้ครับ ครับ
ผมลืมบอกว่ารถแก๊งผมอา35มี3คันนะครับแล้วนี่
มีสามคันนะครับ
ใช่ครับมีน้องตือมีซันมีผมครับ3คันใช่ครับมี3 คัน
โอเคครับ ยังไม่มีแผนซื้อคันที่สี่ใช่ไหมครับ
ยังครับเดี๋ยวประมูลรถ
โอเคครับ
ดีกว่าชิวๆเก็บเงินชิวๆประมูลรถครับ